สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online ครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าดราม่าล่าสุดในกลุ่ม Facebook ของ Black Desert Thailand ให้ฟังกันนะ มันก็คือดราม่าใช้มาโครจับม้านั่นเองครับ ผมจะพูดถึง fact แล้วก็หยิบความเห็นเจ้าของโพสต์ แล้วก็คนในกลุ่มมาพูดถึงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยจะมีพูดในตอนท้ายหรือว่าอาจจะแทรกในบางช่วงนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรื่องเกิดขึ้นจากเจ้าของโพสต์ ในที่นี้เนี่ยผมจะขอเรียกเจ้าของโพสต์ว่าคุณ A นะครับเขามาตั้งโพสต์ภาพ screenshot จากในเกมอ่าเป็นช็อตที่เล่นมินิเกมจับม้าเสร็จแล้วเนี่ย พร้อมกับแคปชั่นว่า มาโครมันดีแบบนี้นี่เองครับ ไม่มีนี่ spacebar พังแน่แฮชแท็กจับม้า โพสต์เวลาประมาณตีสองของคืนวันเสาร์ที่ หก เช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหานะ หลังจากโพสต์ได้ไม่นาน คอมเมนต์ก็เริ่มเข้ามาเนาะ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเนี่ย สรุปประเด็นเลยนะครับ มีคนมาเตือนว่าคนใช้มาโครเนี่ยโดนแบนจริงนะ มีมาหลายเคสแล้วด้วย จะเก็บหญ้าจะจับม้าโดนแบนได้หมด ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะว่าจะต้อง พี วี พี หรือเปล่า เพราะมันเขียนมาในกฎชัดเจนเลย ฝั่งคุณ A ก็ตอบรับว่าทราบแล้วว่ามันผิดกฎ ผมเข้าใจว่าคุณ A เนี่ยน่าจะเพิ่งทราบกฎจากที่คนมาพิมพ์บอกนี่แหละ ไม่น่าจะรู้มาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยเนาะ แต่ว่าคุณ A ก็ยังยืนยันว่าแบนก็แบนไปเถอะ ถ้าแบนก็เลิกเล่นแค่นั้นเอง ไม่อยากทำปุ่ม spacebar พัง แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่ากฎเนี่ยมักง่ายนะ สามปีผ่านมาแล้วก็ยังมีกฎแบบนี้อยู่อีก คำว่ามักง่ายเนี่ยคุณ A ใช้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวฟังฟังไปคุณจะได้ยินคำนี้โผล่มาบ่อยมาก สาม ปีที่คุณ A ว่าเนี่ยน่าจะนับจากปีที่กฎนี้ถูกตั้งขึ้นมา ก็คือปี สองพันสิบเก้า เนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับที่คุณ A เขามาตอบเนี่ย เจ้าของคอมเมนต์นี้ก็เปิดมาด้วยการแปะรูปว่าแคปโพสต์ไว้แล้วนะ กลัวหายกลัวหาย พร้อมกับแคปรูปการแจ้งทีมงานให้ตรวจสอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นวันอาทิตย์ก็ถ้ายังไม่โดนแบนผมว่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันทำงานนะครับ ก็เลยมีคน reply ต่อว่า โห รังแกเขาไปหรือเปล่า ให้เขากลับไปอ่านกฎก่อนสิ ซึ่งคุณ A ก็มาตอบว่าไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่ซีเรียส อยากจะรู้ว่าระบบเกมจะแบนมักง่ายขนาดนี้ไหม เพราะว่าไม่เห็นมันจะเสียหายตรงไหนแค่จับม้าเอง แย่งใครไหมก็ไม่ได้แย่ง โกงไหมก็ไม่ได้โกง ใช้มาโครฟาร์มอัตโนมัติยังน่าโดนกว่าอีก คอมเมนต์ต่อมาก็เลยบอกว่าระบบหรือว่ากฎเนี่ยมันไม่ได้มักง่ายนะ แต่ว่าคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนั่นแหละที่มักง่ายเอง ซึ่งการใช้มันก็คือใช้ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะใช้มากหรือใช้น้อย เกมที่ทำอะไรง่ายๆเนี่ย เกมนั้นก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน คุณ A ก็เลยมาตอบว่า เกมจะอยู่ได้นานเนี่ย ระบบมันต้องไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าแบนไม่เลือกแบบนี้อย่าหวังขึ้น top ได้เลย คนโดนแบนไร้สาระแบบผมเนี่ย แต่เขาเติมไปเยอะ เลิกเล่นไปเลย มีตั้งกี่คน ขนาดคนทำ YouTube ที่ดึงคนมาเล่นเนี่ย ก็ยังโดนแบน อนาคตแทบไม่ต้องพูดถึง รอแค่มีเกมที่คล้ายกันแล้วก็สร้างกฎมาละเอียดกว่าแย่งคนไปเล่นก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ได้โกงยังไงล่ะ การใช้มาโครนี่แหละคือการโกงแล้ว คุณเอก็เลยมาตอบว่า ผมว่าคุณเข้าใจความหมายการโกงผิดนะ การโกงเนี่ยมันต้องมีผู้เสียประโยชน์ เช่น โกงค่าตัว โกงที่ดิน แต่ว่ากรณีของผมเนี่ยใครเสียผลประโยชน์ล่ะ ม้าเหรอ ฮ่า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 ซึ่งก็แน่นอนว่าคำตอบก็คือผู้เล่นทั่วไปคนอื่นๆที่เขาไม่ได้ใช้มาโคร แล้วก็ยังต้องกด spacebar เพื่อจับม้าเอง คุณเอก็ยังถามต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วคนทั่วไปเสียประโยชน์อะไรให้ผมล่ะ ถ้าผมใช้มาโครแย่งฟาร์ม หรือว่า พี วี พี เนี่ย อันนั้นสิถึงจะมีคนเสียประโยชน์ให้ผม อันนี้ต่างหากความหมายของการโกง ผมสงสัยนะ ก็เลย <laughs> ลองไป search ว่าการโกงมันหมายถึงอะไรนะครับ การโกงหมายถึงการทำวิธีการที่ผิดศีลธรรมเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย นัยยะทั่วไปเป็นการกระทำที่แหกกฎเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในสถานการณ์แข่งขัน การจำกัดความอย่างกว้าง รวมไปถึงการให้สินบน คอร์รัปชัน การเล่นพรรคเล่นพวก ความไม่ซื่อสัตย์ การเลือกที่รักมักที่ชัง และสถานการณ์อื่นใดที่ปัจเจกบุคคลพึงใจที่จะใช้เกณฑ์ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งกฎที่ถูกละเมิดอาจปรากฏชัดแจ้ง หรืออาจมาจากจรรยาบรรณที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ ดังนั้นถ้ายึดจากความหมายตามนี้นะครับ มันค่อนข้างชัดเจนว่าสิ่งที่คุณ เอ ทำเนี่ย นับเป็นการโกงได้นะ คอมเมนต์ต่อมาก็มีการลองเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าใช้มาโครกับไม่ใช้มันต่างกันยังไง ถ้าใช้อ่ะคุณจะจับม้าไม่พลาด จับม้าได้ไวกว่า แล้วก็สะดวกสบาย เวลฝึกสัตว์ก็จะขึ้นไวกว่า ส่วนถ้าไม่ใช้มาโครก็ตรงกันข้ามเนาะ อาจจะจับม้าพลาดก็ได้ ดังนั้นก็ใช้เวลานานกว่าด้วย ต้องใช้ความพยายามในการกดด้วย แล้วเวลฝึกสัตว์มันก็จะขึ้นช้ากว่า แล้วยิ่งหากเป็นกรณีบริเวณนั้นเนี่ยมีคนอื่นมาจับม้าอยู่ด้วย คนที่ใช้มาโครก็จะได้เปรียบคนที่ไม่ใช้มาโครเลยถูกไหม คุณเอก็มาตอบอีกว่า เพิ่งเจอคนมีเหตุผลก็คุณนี่แหละ เหตุผลฟังขึ้นนะ ถ้าตอนจับมีคนมาจับเยอะๆ แย่งกันจับ แต่ผมจับตอนตีสองอ่ะ มันไม่มีใครสักคนมาให้ผมแย่ง สรุปคร่าวๆตรงนี้นะครับ คือคุณเอเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองทำผิดกฎเนาะ แต่ก็ยังย้ำว่ากฎมันมักง่าย ออกกฎไม่ละเอียดเอง ทำแบบนี้เนี่ยเกมไม่มีทางขึ้นอันดับต้นๆได้ แล้วที่คุณเอทำไม่ได้เรียกว่าเป็นการโกง หรือเอาเปรียบใครด้วยซ้ำ เพราะว่ามันไม่ได้มีใครเสียผลประโยชน์ให้เขา แต่หากเราลองอ่านคอมเมนต์ของคนอื่นๆนะครับ แล้วก็การคิดต่อไปให้มากกว่าเดิมสักนิดเนี่ย ให้มากกว่าที่คุณเอกล่าวอ้างมาเนี่ย เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีการเอาเปรียบเกิดขึ้นอยู่ดี และตามความหมายของการโกงที่ผมได้กล่าวไปเนี่ย มันก็เข้าข่ายอยู่เหมือนกันนะครับ คอมเมนต์อันต่อมา คุณ เอ มาคอมเมนต์สรุปความเห็นของตัวเองว่า สังคมเกมนี้ก็แปลกนะ เขาให้มาโครมาเพื่อให้เล่นง่าย ไม่ให้อุปกรณ์มันพังง่าย แต่ดันมองว่าเป็นการโกง ใช้โปรแกรมช่วย จริงๆมาโครไม่ใช่โปรแกรมที่ทำให้ระบบเกมเสียหายใดๆเลย ไม่เหมือนกับการลง mod ไวรัสก็ไม่มี มันแค่ช่วยเร่งระบบเมาส์ให้ไวขึ้น แค่ใช้มาจับม้า ถ้าจะโดนแบนก็เอาเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดีกว่า spacebar พัง แล้วก็ยังมีคนมาคอมเมนต์เตือนอยู่เรื่อยๆนะครับว่า พี เอ เนี่ยเอาจริงนะเรื่องนี้ เราเล่นเกมของเขาอ่ะ เราก็ต้องทำตามกติกาของเขา จะอยู่ในสังคมไหนอ่ะ มันก็ต้องทำตามกฎที่สังคมนั้นตั้งขึ้น ก่อนจะโทษเกมเนี่ย ก็ต้องอ่านกฎของเกมก่อนสมัครด้วยเนาะ พร้อมกับแปะลิงก์กฎของเกมมาให้อ่านเลยนะครับ บางท่านเนี่ยก็แคปรูปแปะตรงนั้นมาให้อ่านเลยเนาะ คุณ เอ ก็ตอบสั้นๆง่ายๆว่ามาโครเนี่ยสร้างมาเพื่อช่วยให้เล่นเกมง่ายขึ้น แต่เจ้าของเกมดันแบน ตลกดีนะครับ คนก็มาเตือนอีกว่า คือมาโครเนี่ยเจ้าของเมาส์หรือว่าเจ้าของอุปกรณ์อ่ะเขาเป็นคนสร้างไง แต่ว่าเจ้าของเกมเขาไม่ได้เป็นคนสร้างมาโครนะ คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า จริงๆหลายคนก็คิดแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายก็โดนแบน สังคมผู้เล่นแบนคนใช้มาโครไม่ได้หรอก ได้แค่บ่นเฉยๆ แต่ว่าคนที่แบนเนี่ยคือตัว พี เอ เองเลย เพราะว่าแรกๆเนี่ยอาจจะใช้แค่จับม้าก็จริงนะ แต่หลังๆมันใช้ต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีก ซึ่งมันเอาเปรียบผู้เล่นอื่น เขาก็ตัดปัญหาด้วยการห้ามใช้มาโครทุกกรณีไปเลย คุณ เอ ก็มาตอบว่า เขาไม่แยกแยะสินะว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควรแบน สิ่งที่ควรแบนคือการเอาเปรียบผู้เล่นอื่น เช่น การใช้แย่งซื้อของ การใช้ฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค แต่กับการจับม้าเนี่ยมันไม่ได้แย่งใครเลยนะ แถมม้าก็รุ่นไม่เกินห้าด้วย ไม่ใช่ม้าที่เทพเลย ถ้าโดนแบนนี่ก็แสดงว่าทำงานมักง่ายมาก แต่ผมก็ไม่ซีนะ โดนก็โดน และคอมเมนต์ตอกหน้าก็มาถึงนะครับ คือคุณไม่เข้าใจคำว่ามันผิดกฎของเกมหรอครับ ในหัวมีแต่กะทิข้นๆ ตรงนี้หลายคนอาจจะเอะแหละ กะทิอะไร เออ กะทิอะไรมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ ใช่ครับ คือเขาหมายถึงว่าคุณ เอ เป็นสลิม สลิมในที่นี้เป็นคำใช้เรียกกลุ่มคนที่เชียร์ฝั่งรัฐบาลในปัจจุบันถูกไหม ซึ่งคุณ เอ เนี่ยก็มีความเห็นทางการเมือง เช่นนั้นจริงๆ แต่อีกความหมายสำหรับผมของคำว่าสลิมเนี่ย คือมันมักจะเป็นคำที่ใช้ด่าคนที่ตรรกะไม่สมเหตุสมผล เมื่อมีคนมาทักท้วงก็ไม่ฟัง แล้วก็ยืนกรานในความคิดแบบเดิมของตนต่อไป ในที่นี้ก็เข้าใจว่ามันหมายความได้ทั้งสองความหมายเลยนั่นแหละ คุณเอก็ตอบว่า ครับ กฎมันมักง่ายดี เหมารวมคนใช้มาโครไม่มีแยกแยะ ง่ายต่อการแบนดี และถ้าไม่ใช้มาโคร spacebar ผมก็พังพอดีสิ ระบบเนี่ยควรเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะ ไม่ใช่ให้กด spacebar ย้ำขนาดนี้ จะทำเป็นมินิเกมก็ว่ากันไป แต่แบบนี้กว่าจะได้เวล spacebar พังพอดี สรุปตรงนี้ก็คือคุณ A เนี่ยกำลังพยายามบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ม้าที่ได้มาก็ไม่ได้ดีนะ แล้วก็ยังยืนยันว่ากฎเนี่ยมันมักง่าย เหมารวมไปซะทั้งหมดไง พร้อมกับแนะนำเกมด้วยว่าควรจะเปลี่ยนระบบนี้นะ ซึ่ง ผมย้ำอีกทีว่าจะเรื่องใหญ่หรือไม่ใหญ่ แต่คุณก็ทำผิดกฎอยู่ดีนะ ม้าที่ได้มา ก็ไม่ได้ดีเนี่ย มันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะว่าคนอื่นที่ไม่ได้ใช้มาโครอ่ะเขาก็ต้องจับมาพวกนี้เหมือนกันนะ ส่วนเรื่องการแนะนำระบบเกมเนี่ย ถ้าอยากจะเรียกร้องจริงๆ ก็อาจจะต้องส่งเรื่องให้ พี เอ ผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าจะไปบ่นในงานเลี้ยงก็ว่าไปตอนที่เขาจัดงานเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กฎมันมีมานานแล้วนะ อย่างที่คุณ A กล่าวไปตอนแรกก็คือ สาม ปีละ อ่านกฎเถอะ อย่าเสียเวลานั่งเถียงกับคนอื่นเลย คุณ A ก็บอกว่า เขาไม่ได้เถียง แค่วิจารณ์ว่ากฎมันมักง่าย โดนแบนก็ไม่เป็นไร เล่นมาไม่กี่วันยังไม่ได้เติมด้วย ไม่ซีครับ เจ้าของเมนต์ก็เลยมาตอบว่า จริงๆแล้วกฎมักง่าย หรือว่าคุณ A กันแน่ที่มักง่าย ถึงจะบอกว่าไม่ซีเรียสเนี่ย แต่ก็เม้นโต้ตอบกลับไปกลับมา มันก็เหมือนกับการเถียง เอาเป็นว่าเกมนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ A ก็ได้ ที่เป็นคนทนุถนอมคีย์บอร์ด ซึ่งถ้าโดนแบนแล้วอยากกลับมาเล่นอีกเนี่ย ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อน หรือว่าจะหาเกมอื่นเล่นแทนก็ได้ คุณ A ก็มาอธิบายต่อนะครับว่ากฎมักง่ายเนี่ย คือมันไม่แยกแยะว่าใช้มาโครเอาเปรียบใครหรือเปล่า ถ้าละเอียดคือต้องแยกแยะว่าใช้มาโครทำอะไรด้วย ถ้ามีผลกับผู้เล่นอื่นถึงค่อยแบนเคสเหล่านั้น เช่น ยืนฟาร์ม auto หรือว่าใช้แย่งซื้อม้า ส่วนมาโครจับม้าเนี่ย มันไม่ได้มีผลเสียกับใครนะ ส่วนตัวผมมักง่ายจริง เพราะว่าเจ็บมือแล้วกลัวของพัง ปลอการเปิดแดงแย่งฟาร์มคนอื่น เอาเปรียบกว่าการใช้มาโครจับม้าเยอะครับ แต่ว่ากฎทำได้ ช่างน่าตลก และแน่นอนว่าเจ้าของเมนต์ก็มาตอบอีกนะครับ ก่อนจะไปเรื่องเปิดแดงมันคือมักง่ายเนี่ย ต้องอ่านและศึกษาระบบเกมนะว่ามันมีระบบยังไง เพราะว่าเกมนี้ฟรี พี เค มันก็ไม่เรียกว่ามักง่ายหรือเปล่า ส่วนมาโครเนี่ยอ่านกฎเกมให้ละเอียด ถ้าไม่เข้าใจก็ถามคนอื่นหรือว่าทีมงานเพื่อความชัดเจน สรุปตรงนี้ก็คือคุณ A ยังยืนยันอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำไม่เป็นการเอาเปรียบใครทั้งสิ้น และการทำตามระบบเกมบางอย่างมันเอาเปรียบคนอื่นมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ทำไมไม่ไปแก้ตรงนั้นล่ะ นอกจากคอมเมนต์ที่ผมยกมาพูดถึงเนี่ย ก็มีที่คุณ A กล่าวถึง Blackdesert ด้วยว่า ก็เพราะกฎแบบนี้แหละ เกมภาพสวยดูดีขนาดนี้ มันถึงได้อันดับคนเล่นไม่เยอะเท่าเกมอื่นๆในตลาด ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวกับประเด็นหลักเท่าไหร่อะนะ ดังนั้นเราจะข้ามไปเรื่องต่อไปเลยนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ดละ ก็มีหลายคนมาเมนว่าเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยกด spacebar มาก็เยอะมันก็ไม่ได้พังนะ แปลกใจที่ทำไมคุณ A ถึงให้เหตุผลว่ากลัว spacebar จะพัง คุณ A ก็เลยตอบว่ามันแล้วแต่คนครับ ไม่มีใครถูกผิดหรอก เช่น เรื่องรถเนี่ยบางคนก็ดูแลอย่างกับลูก บางคนก็ใช้อย่างกับเป็นทาสเลยนะ ทีนี้ก็เลยมีคนมาเสริมว่าคีย์บอร์ดรุ่นสูงๆเนี่ยรองรับการกดได้ สองล้านครั้งขึ้นไปนะ แล้วแต่สวิตช์ที่ใช้ด้วย มาพร้อมประกันอีก สองถึงสาม ปี ถ้าพังระหว่างประกันก็ส่งเคลมซ่อมได้ อย่างของเจ้าของเมนเนี่ย ก็บอกว่าซื้อมา ห้าพัน ใช้มา ห้า ปีแล้วเนี่ย ปุ่มยังอยู่ดีทุกอย่าง คุณเอก็มาตอบว่าไม่ใช่ละ เคยแกะดูไหม มันมีวงจรอยู่ กดเบาๆก็ไม่พัง มันมีวงจรอยู่ กดเบาๆก็ไม่พังเร็วก็จริง แต่กดเร็วๆเนี่ยวงจรจะขาด และที่ปุ่ม spacebar มันจะมีสปริงอยู่ อันนั้นน่ะพังก่อนเลย แถมหาซื้อยากด้วย เจ้าของเมนเมื่อกี้ก็เลยมาตอบว่า แผงวงจรข้างในมันซีลมาอย่างดีนะ ไม่มีฝุ่นเข้าแน่นอน แล้วอะไรคือสปริงที่ว่า คีย์บอร์ดโคตรกากแบบนั้นเนี่ย ซื้ออันละ สามร้อย ห้าร้อย บาทก็ได้แล้ว พร้อมแนะนำด้วยว่าคีย์บอร์ดปุ่มยางเนี่ยใช้เป็น สิบ ปีก็ไม่สึกกร่อน ราคาก็ถูกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอก ก็ลงทุนซื้อคีย์บอร์ดดีๆไปเลย จะได้ไม่ต้องอ้างว่าฮาร์ดแวร์พัง อย่างคีย์บอร์ดปุ่มยางก็ราคา สามถึงสี่ร้อย บาท ใช้ได้นานมาก อยากทนทนก็ซื้อแบบมีสวิตช์มา เดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าแพงนะ คุณเอก็ตอบว่า เจ็บนิ้วครับ แบบยางอะ ผมเลิกใช้นานละ ไม่ได้อ้างอะไร แค่บอกเฉยๆ ถ้าโดนแบนก็โดนไป ผมไม่ซี ยังไม่ได้เติม เล่นไม่กี่วันเอง เจ้าของเมนต์ก็ตอบต่อว่า งั้นก็เปลี่ยนมาใช้แบบแพงๆสิ จะได้กดได้เป็นล้านๆครั้งอ่ะ แค่กดตอนจับม้าเนี่ยมันไม่พังหรอก เล่นเกมแนวโวบ้าเผลอๆกดเยอะกว่านี้ก็ไม่เห็นพัง จะมาอ้างว่าอุปกรณ์มันจะพังไม่ได้หรอก คุณเอก็เลยตอบปิดท้ายว่า ผมเล่นแต่เกมที่กดไม่เยอะ พวกเกมเต้น เกมอะไรที่กดย้ำๆเนี่ย ผมไม่ได้เล่น เพิ่งเจอเกมนี้แหละ ที่เวลาจับม้าต้องกดย้ำๆ สรุปตรงนี้ก็คือคุณ A เนี่ยกังวลว่าคีย์บอร์ดจะพังนะครับ แล้วก็ตัวเองก็เจ็บนิ้วด้วย เลยใช้มาโครช่วยในการจับม้าเนาะ หลายๆคนก็เลยแนะนำว่า งั้นลองใช้คีย์บอร์ดทนๆดูไหมล่ะ จะแบบ mechanical ที่ราคาแพงหน่อยก็ได้ หรือว่าจะแบบยางก็ได้ราคาถูกด้วย คุณ A ก็บอกว่าเขาไม่ใช้แบบยาง เพราะว่ามันเจ็บนิ้ว ดังนั้นตอนนี้แปลว่าคุณ A น่าจะใช้แบบ mechanical อยู่นะครับ ซึ่งปุ่มของ mechanical เนี่ยกดได้เป็นล้านครั้งเนาะจากการทดสอบของผู้ผลิตนะครับ ดังนั้นกด spacebar แค่นี้มันไม่พังหรอก คุณ A ก็ยังยืนยันว่าตนไม่อยากทำแบบนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเกมที่ต้องกดเยอะๆอยู่แล้ว เพิ่งเจอเกมนี้เกมแรกเลย ส่วนเรื่องสปริงแล้วก็แผงวงจรในคีย์บอร์ดที่คุณ A กล่าวถึงเนี่ย ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ใครมีความรู้เรื่องนี้ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ สรุปโทนของหลายๆคอมเมนต์ก็จะออกแนวมาเตือนมากกว่าว่าทำแบบนี้เดี๋ยวโดนแบนนะ หรือว่าบางคอมเมนต์ก็จะบอกว่าลาก่อนมาแบบฮาๆหน่อย เพราะว่าคงไม่รอดแน่ๆแล้ว เพราะว่าชื่อมันก็ชัดเจนนะเนาะ มีคนส่งเรื่องมาแล้วด้วย แต่พอมาช่วงหลังจากที่คุณเอย้ำว่าตนไม่ได้ผิดเนี่ยแหละ คนถึงเริ่มถาโถมนะครับ ทัวร์เริ่มลงกันใหญ่เลย ซึ่งมันก็ถามว่าปกติไหม ผมว่าค่อนข้างปกติ เวลาที่มีใครทำอะไรผิดสักอย่าง แต่ว่าคนคนนั้นดันบอกว่าตัวเองไม่ผิด แล้วก็ไปโทษนู่นโทษนี่ไปโทษอย่างอื่นไปเรื่อยนะ สำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ผมจะยกมาประมาณนี้พอแล้วนะครับ จริงๆยังมีอีกในต้นโพสนะ ซึ่งผมจะไม่ได้แปะลิงก์ไว้นะครับ ถ้าอยากหาอ่านเพิ่มกดเข้ากลุ่ม Blackdesert Online ใน Facebook ได้ แล้วก็หาโพสต์เจอไม่ยากแน่นอนนะครับ เลื่อนลงมาไม่น่าจะเยอะอะ เพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากนะครับ ลองหาดู มาถึงส่วนความเห็นของผมบ้างแล้วกัน สำหรับผมเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันจบตั้งแต่ที่เขาประกาศว่าตัวเองใช้มาโครแล้ว คือ ถ้าใช้จริงก็ผิดตามกฎแน่นอนถูกไหม โดนแบนก็ไม่แปลก เพราะว่ากฎเขียนไว้ชัดเจนแล้วอะ แต่ถ้าเช็คแล้วปรากฏว่าไม่ได้ใช้มาโคร แบบนี้ก็แบนเขาไม่ได้นะ เออเขาไม่ผิดนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ใช้มาโครแล้วเขาจะมาโพสต์บอกว่าตัวเองใช้มาโครทำไม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน ในไลฟ์เนี่ยผมก็พูดฮาๆว่าเอ้ย หรือว่าทฤษฎีสมคบคิดวะ เขาจะทำตัวเป็น common enemy กับชาว BDO ในไทยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากฟังผมเมาส์เรื่องนี้กับช่องแชทสามารถดูย้อนหลังไลฟ์ เก้าสิบเจ็ด ได้นะครับ มีพูดเรื่องนี้อยู่หลายครั้งตลอดทั้งไลฟ์เลย ก็ลองไปฟังย้อนหลังได้นะ ฮ่าๆสนุกสนุกกัน คลิปสรุปดราม่ามาโครจับม้าก็จบไว้เท่านี้แล้วกัน หวังว่าจะได้รับรู้ข้อเท็จจริงกันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะ ไปละ บ๊ายบายจ้า แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ